สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับก็ ห่างหายไป 2-3 วันนะครับเนื่องจากว่าฟุตบอลน้อยนะครับแล้วก็เตะเร็วนะครับไม่สามารถทำให้ผมนั้นทำคลิปได้นะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับคู่ที่นำเสนอนะครับวันนี้เป็นดินาโมมินส์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของ FC สลุตนะครับเป็นฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับมาดูที่ลำดับในตารางคะแนนเบลารุสพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับเจ้าบ้านนะครับดินาโมมินส์อยู่อันดับที่ 9 ของตารางนะครับเตะไปแล้ว 6 นัดมี 9 แต้มนะครับวันนี้ถ้าเก็บอีก 3 แต้มได้จะเป็น 12 นะครับขึ้นไปเบียดอันดับที่ 2 กับอิสลอสเลยนะครับไล่จี้จ่าฝูง FC สลุตแต้มเดียวนะครับส่วน FC สลุตนะครับปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับเตะ 6 นัดเท่ากันนะครับมี 13 แต้มนะครับ วันนี้ถ้าเก็บได้อีก 3 ก็จะเป็น 16 ครับทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างอิสลอสออกไปอีก 4 แต้มนะครับเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างต้องการ 3 แต้มด้วยกันทั้งคู่นะครับ สถิติ 10 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับคู่นี้ออกเสมอเพียงแค่ 2 ครั้งนะครับทีมเยือนเอาชนะได้ 2 ครั้งแล้วก็เจ้าบ้านเก็บรวดนะครับอีก 6 นัดที่เหลือนะครับชนะเรียกได้ว่าชนะค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ สถิติไม่ใช่ครับฟอร์มนัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเจ้าบ้านดินาโมมินส์ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับทีมเยือน FC สลุตชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับฟอร์มค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ในด้านความพร้อมของทีมวันนี้ทั้ง2ทีม บาดเจ็บติดโทษแบนไม่มีนะครับ พร้อมฟาดแข่งกันแบบเต็มอัตราศึกเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ FC สลุตนะครับกับดินาโมมินเจ้าบ้านเนี่ยนะครับก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ top form ของทั้ง2ทีมครับดินาโมมินเนี่ยความจริงแล้วเป็นทีมที่ค่อนข้างเรียกว่าขาใหญ่ของเบลารุสนะครับแต่ว่าช่วงต้นฤดูกาลเปิดสนามเนี่ย2-3 นัดแรกนะครับก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมา2นัดหลังนี้ชนะมาติดเลยนะครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับขวัญกำลังใจค่อนข้างจะเต็มเปี่ยมนะครับส่วน FC สลุตนี่ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดพลาดรู้สึกว่าเหมือนจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นนะเหมือนนัดที่แล้วเหมือนฤดูกาลที่แล้วไปอยู่ดิวิชั่น1นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดอันนี้ขออภัยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับเอาเป็นว่าไม่ใช่ทีมขาใหญ่ของลีกเบลารุสกันละกันนะครับแต่ว่า ทำผลงานได้ค่อนข้างจะคงเส้นคงวาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับไม่ค่อยแพ้นะครับหนักเสมอหนักชนะอยู่อย่างนี้นะครับเรียกได้ว่ามาเงียบๆนะครับแล้วก็เป็นจ่าฝูงไปเฉยเลยนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่ามันยังแค่เพิ่งช่วงเปิดฤดูกาลนะครับลีกนี้เขามีประมาณ 15-16 ทีมนะครับเตะประมาณ 30 นัดในรายการลีกเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยแค่ 5-6 นัดแรกยังคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้นะครับเหมือนแค่ช่วงฤดูกาลยังประคับประคองไม่ได้ต้องดูกันยาวๆสัก10 นัดไปแล้วนะครับดูว่าใครจะหัวใครจะหางนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นต่างฝ่ายต่างต้องการ3แต้มแต่ว่าสถิติของคู่นี้เปิดมา10นัดเนี่ยที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านดินาโมมินทำผลงานได้ดีกว่าจะแจ้งกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็คู่นี้เวลาเจอกันนะครับ ผลมักจะออกแบบบ้านใครบ้านมันนะครับ ถ้าบ้านเจอบ้าน FC สลุตก็ FC สลุตชนะ ถ้าเจอบ้านดินาโมมินก็มักจะเป็นดินาโมมินชนะ และที่ผ่านมาซึ่งจะเป็นดินาโมมินชนะได้บ่อยกว่าด้วยนะครับ ราคาในการลงทุนนะครับ เปิดออกมาเป็นทางด้านดินาโมมินเป็นฝ่ายต่อนะครับ ทีมอันดับน้อยกว่าจะแบกราคาเป็นฝ่ายต่อ ผมว่ามันน่าสนใจนะครับ เริ่มต่อครึ่งลูก ครึ่งควบลูก 1 ลูกเต็มแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ราคาที่ผมแนะนำนะครับวันนี้ชอบเจ้าบ้านนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามนะครับขัดใจอยากสวนก็สวนไม่ว่ากันอย่ามาโชว์เกลียนนะครับ ผมไม่ชอบนะครับ ก็ฝากไว้ที่ดินาโมมินนะครับต่อสักครึ่งควบลูกแล้วกันนะครับ ไม่มากไม่น้อยพอจัดตึงๆคอนะครับ คิดว่าน่าจะเบียดเอาชนะได้นะครับ จากสถิติที่ทำมาผลงานค่อนข้างจะดีกว่า แต่ว่า ชนะเนี่ยอาจจะไม่ได้ถล่มทลายแบบ 4-0 5-0 อาจจะ 1-0 2-0 หรือ 2-1 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นั้นไม่น่าจะยิงกันเยอะนะครับ ฝากไว้ที่สักครึ่งควบลูกแล้วกันนะครับ 1 เม็ดมีแน่นะครับ น้ำกำลังดีกำลังสวยนะครับ เราไปรอลุ้นเม็ด2เอาว่าจะกินเต็มไหมนั่นเองครับ คลิปนี้ยังไงก็คงจะ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากให้พิจารณากันประมาณนี้ครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ ก่อนจากกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ @ligaZpro บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุด และก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับ สนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ @ligaZpro นะครับ อย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ หรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ สรุปนะครับ คู่นี้ต่อดินาโมมินเจ้าบ้านที่สักครึ่งควบลูกนะครับ สกอร์ที่คาดว่าน่าจะเบียดชนะที่ 1-0 2-0 นะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ยังไงฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีนะครับ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ